สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็นำคู่เด่น คู่เด่นของงวดวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกัน ได้เลือก สำหรับท่านที่ชอบ เอาไว้เป็นแนวทางในการไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่ง ก่อนที่จะไปดู ก็ไปดูคำเตือนกันครับผม คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณทางสถิติ และก็ความน่าจะเป็น ตัวเลข มันก็มีอาจมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ไปดูกัน มองเห็นนะครับ งวดวันที่สิบหกเนี่ย มันจะเป็น เลขจะออกตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธ วันที่สิบหก สิงหา หกหกอ่ะ ก็คิดไว้แล้ว สำหรับเด่น เด่นในงวดนี้ มันก็จะมีอยู่ มันจะมีอยู่ โอ้มีเลขหกนะครับ มีเลขหก แล้วก็มี เลขเก้า เลขสาม เด่น คือ บนล่าง คิดว่านะผมคิด ความคิดของผมคิดว่าน่าจะมี สามตัวนี้ติดมาแน่นอน ต้องมีให้เห็นครับ และ ในใจนะครับในใจคิดว่า เป็นหกอ่าสมมติผมให้หก ตอนนี้เด่น เด่นสามตัวแต่ ผมคิดว่า หกตัวหนึ่งละ สามตัวหนึ่งนี่แหละ มาหลังจากนั้น คือ เด่นมากคือสาม หกและสามนะ เก้านี่อาจจะมาก็ได้ แต่ตามสูตรแล้วหกกับสามมามามาเด่นอยู่ หลังจากนั้น ก็จะมาเน้นให้อีกตัวหนึ่งคือ หก ก็คิดว่า หกน่าจะแรงกว่าสาม ใช่ไหม คิดว่าน่ามา ก็มาดู คู่ชุดของมัน คิดว่าถ้าหกมาใช่ไหม หกมันจะคู่กับอะไร ถ้าตัวนี้มานะครับตัวนี้มา ก็จะมี อ้าว หกสาม หกห้า มองเห็นนะครับ หกห้า หกสอง หกเก้า หกสี่ หกเจ็ด หกแปด ถ้าหกมา แต่ถ้าสามมาล่ะ ถ้าสามมาคิดว่าจะมีอยู่ สามมาก็คือ สามห้า สามสี่ สามเจ็ด ถ้ามันออกมานอกกรอบตัวนี้ ถ้าสองตัวนี้ยังไม่มานะ ถ้าเก้ามันโผล่มาเนี่ย เก้ามันจะเป็น เก้าห้า เก้าสี่ เลขก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ ถามไปเยอะ มันก็ เลือกเอาครับ เลือกเอาตัวที่ถูกใจ เดี๋ยวจะเน้นให้ แต่ตัวที่ผมเน้นนะ มันอาจจะ ไม่ตรงใจ ท่านผู้ชมก็ได้ เน้นนะ ไปที่ หกห้า หกเก้า หกสี่ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็มา เก้าห้า เก้าสี่ครับ นี่ใน วงแดง ก็ลองนำไปดู นำไปพิจารณาว่าชอบเลขไหน แต่หกนี่แรงมากนะ ตามตามที่คำนวณคือเด่นหกนี่เด่น แต่หกกับสามเนี่ยเด่นมาคู่กันแหละแต่ว่ามาอีกสูตรหนึ่งมันจะเป็นหก หกมันจะเด่น เด่นคือมันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะต้อง มาบนมาอะไร ก็ฝากไว้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ